ไปตาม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 ไป ตามไปตามไป ตามไป
ขึ้นรถเลยค่ะขึ้นรถ
โอเคเราจะนั่งข้างๆเขานะทุกคน ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม
แป๊บนะคะขอดูก่อน
ได้ครับ เอากดโทรศัพท์ไปด้วยอ่าไหนกูถ่ายรูปไปวะกูโพสทวิตได้ไหมเนี่ย โพสทวิตได้ไหม ดูดิ ขอโทษ <laughs> ลองดูดิเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ ได้ว่ะ อะไรวะ อะไรอ่ะ เมื่อกี้มันขึ้นอะไรอ่ะ
เอ่อจริงๆวิธีการเล่นก็แค่เหมือนแบบว่า มันต้องเหลือคนสุดท้ายค่ะถึงจะเก็บ airdrop ได้แล้วก็ เหมือนเราต้องต่อยกันนะคะ
ต้องต่อยกันแหละครับโอเคครับแล้ว
ใช่ใช่
แล้วจะตายไหมครับ
แต่ แต่โอ้ยเชี่ยตกแบบ
โอ้ โอ้ไป
กดกด F นะคะกด F
อ่าคิดว่าเราจะตายไหมครับ เอ้า เอ้า โอเคครับ
ตายแล้ว ขึ้นรถค่ะขึ้นรถขึ้นรถ เราเราเปิดเน็ตเยอะเกิน ขึ้นไหมโอเคก็คือต้องต่อยกันนะคะแต่ต่อยพูดเลยนะ พอจำได้ไหมคะว่าใคร อันเนี้ย
อ่าผมอ่าจำได้ก็ได้ครับ
โอเคค่ะต่อยได้ต่อยได้เลยแล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่าตายก็รอหมอชุบอะค่ะก็จะ
อ๋อได้ครับอันนี้คือ
ว่าขยายใช่ไหม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทัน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 
ตอนนี้ตอนนี้มันไม่มีเลนไฟ
บอกเลยบอกเลย
อะไรวะ
ขึ้นรถมันไม่
นี่มันรถรถพยาบาล
มีนะแต่ว่าถ้ายืนดูเคสอะ
ดูรถพยาบาลดิเอ้ยเซิร์ฟนี้ผู้หญิงเยอะ
มันต้องกดแผนที่ใหญ่ไง
ผู้หญิงเยอะอยู่นะเซิร์ฟนี้ดูรถพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยศพ
คุยกันอีกที
เออ หมอหมอครับมีคนตกมาจากดาดฟ้าครับ
โอ
เคฮะ
เรียกหมอกันเลย
ยังรับไม่ได้ใช่ปะ
เรียกหมอกันเลย
เออไม่ใช่โอเค
ผมอยากซ้อนมอไซค์หมอ หมอขับบิ๊กไบค์ไปแล้วนะเมื่อกี้
ผมแดงแล้วนะ ถ้าเห็นวาร์ปนะ
แต่ผู้หญิงน่าจะเอาเรื่อง
อ่ะ เปลี่ยนคู่เฉย
เอาว่ะ
เปลี่ยนคู่เฉย
เอาว่ะต่อยกันเองว่ะ
แดงว่ะ
ดูดูหมอหมอยืนดูนะโอ้โหศพเกลื่อนนะศพเกลื่อน
แดงมันฉลาด
อาจจะเสมอด้วย
ศพเกลื่อน
แดงมันฉลาด
เอาไอ้นี่ตำรวจนี่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเรียกว่าเรียกว่าสวนว่ะโคตรเอาเรียกว่าสวน
ไอ้นี่ตำรวจ
เรียบร้อยมาดูดมาดิ
เออ
มาดูดมาดิเอาดิซุนซุนเอางงเมาหมัดเขาไม่จับซ้าย
ครับ
ไอแดงเข้า
เดี๋ยว
ไอแดงเข้า
รอเพื่อนเราต่อยเสร็จได้ไหมคะเดี๋ยวเราไปทำธุระก่อน
เวลาโดนซุน
ได้ครับไม่มีปัญหา
เพื่อนหนูว่าเพื่อนหนูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่ด้วยค่ะเดี๋ยว
เรียบร้อย
เดี๋ยวไปทัก
เรียบร้อยไป
โอเคครับได้ครับ
ชุบ
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บ
ให้อุ้มให้ไหม
เออชุบเลยชุบเลยเออได้ได้ได้เอฟเออวันอุ้มเลย ชุบเลย
เขาไปนะว่าไปแล้วเขาขับรถไปแล้วนะเรารออยู่ตรงนี้นะเขาบอกให้เรารอแล้วก็จะรออยู่ตรงนี้นะทุกคนเอาล่ะเขาชุบเพื่อนเอ้ยเขาชุบอ่าหมอกำลังทำหน้าที่ของเขาอยู่นะ <laughs> ดูรถหมอดิเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ดูรถหมอดิโอ้ รถไฟฟ้าป่ะเนี่ย ครับ ดูรถคันนี้สิ โอ้ อันนี้คือรถอะไรอะ NaNi City เอ้ยนี่มันรถตำรวจนี่ว่านี่ไงรถตำรวจ อ้าวมาแล้วคนนี้มาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีเป็นหนึ่งดอก
พอเข้าใจการเล่นไหมคะ
เฮ้ยเสียงเปลี่ยนว่ะอ่าก็เข้าเข้าใจครับเข้าใจนิดนึง <laughs> โอเคครับเข้าใจครับเข้าใจนิดนึงครับผม สรุปว่าเข้าใจนะ
อ๋อสงสัยอะไรก็ถามได้เลยค่ะ
ได้ครับชื่ออะไรครับผม
อ๋อชื่อเกตค่ะ
เกฟเหรอครับ
เกสค่ะเกส
เกสโอเคครับ
อ่าใช่ค่ะ อ่ะแล้วคุณชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเจครับ
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคเราใช้ codename ว่าเจนะทุกคนเพราะเราตั้งชื่อตัวละครว่าเจเราจะ <laughs> หิ้ว <laughs> หิ้วมาทิ้งหิ้วมาทิ้งเลยนะทุกคนไอ้หิ้วหิ้วหิ้วมาหิ้วมาโยน <laughs> เอานะมีแผนกหิ้วนะแล้วก็เอ้ยเขายกไปไหนวะน่ะเขายกไปไหนวะน่ะเอ้ยเขายกไปไหนอ่ะ เอ้ยกูจะขึ้นไปอยู่
เมื่อกี้เมื่อกี้จาก airdrop หรือเปล่าคะ
นี่นะนี่นะ
ใช่ค่ะแต่ไม่ได้ตายนะ
จะเป็นสไปจะเป็นสไปเดอร์แมนบนนี้นะทุกคนเออเออ ลุงเบนอยู่ไหน <laughs> ผมมาช่วยลุงเบนแล้วฮะ ผมผมมาช่วยลุงเบนแล้วฮะ
นี่จากบ้านแตกใช่เปล่า
เรื่องหัวแตก
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน มาช่วยลุงเบนแล้วฮะ เบน ลุงเบนกับป้าเมย์
ตอบเลยเรียบร้อยกูแตกแน่ดูศพ
โดนแน่
นะเขาทำอะไรกันวะเฮ้ยเขาไปไหนกันอะ
โชคดีเพื่อน
เขาไปไหนกันอะ
ได้ไหมคะเรียบร้อยแล้ว
เขาวิ่งไปนู่นกันแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ปะ
ชาวแก๊งวิ่งไปนู่นกันแล้วนะ
ใครเป็นสไปเดอร์แมนรถเองวะ
หมอต่อยกันเองแล้ว อ่ามันกดกดออกจากสไปเดอร์แมนยังไงครับหมอครับ
ทำมือเป็นตัวเอง
ค่ะ
กดเองค่ะ
อ๋อ
จะเกาะรถหมอไว้
โอเคครับ ขอบคุณครับ
สไปเดอร์แมนเฉยปะ เดี๋ยวเราไปซื้อ med kit กันเถอะ เขาซื้อมาตั้งสิบกว่าอันนะเนี่ยยังไม่พอ
ไปแล้วรถหมอเท่ว่ะ ไปแล้วรถหมอแบบว่าเฮ้ย eco car ไปแล้ว eco car
ลืม ลืมลืม
เอางงนะลืมเมีย
รถรถมีสองที่นั่งไปแล้วรถมีสองที่นั่งแต่เขา อุ้มไปคนหนึ่งนะคนหนึ่งขับเท่ากับว่านั่งได้สามคนนะถ้าคนขับอุ้มด้วยก็น่าจะสี่คนนะนี่คือ <laughs> การใช้รถแบบมีประสิทธิภาพนะทุกคน เอ้าเฮียมีคนอยู่คุกเอ้าเขาเซลฟี่ตัวเองแล้วมีคนอยู่คุกว่ะ เฮียเขาไปคันไหนกันวะ
ไปไปเก็บรถเถอะ
ซ้อนมอไซค์
เอาขึ้นมารถเดียวกัน
โอเค
ซ้อนมอไซค์ไป ไปไหนไปด้วยครับไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วย
น้ำมันหมด
ไหนไปด้วย เดี๋ยวผมออกค่าเติมน้ำมันให้ครับไปครับไป
โอเคเดี๋ยวหนูไปเติมน้ำมันก่อน
โอเคครับเดี๋ยวผมจ่ายค่าน้ำมันให้ครับผม
โอเคค่ะ
ค่าติดรถ ไม่อยากเอาเปรียบ <laughs> เออเมื่อกี้ผมถามชื่อไปยังครับ
อ๋อชื่อตุ๋ยค่ะ
โอเคครับตุ๋ยนะครับผม มันมีความหมายไหมครับ
เกี่ยวตุ๋ย
อะไรนะครับ
เกี่ยวตุ๋ยค่ะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวโอเคครับ
ใช่แล้ว
แล้วผมตดเติมน้ำมันยังไงครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูตดแล้ว
อ๋อตดแล้วโอเคครับ เอาผมช่วย
พี่ชายไม่ต้องกดก็ได้มันเสียตังค์ฟรีอ่ะ
อ๋อโอเคครับโอเคครับไม่เป็นไรครับตังค์ผมเหลืออยู่ครับเหลืออยู่เมื่อกี้ไปเก็บส้มมาด้วยครับ ครับไปเก็บมาด้วยกันเมื่อกี้ครับ <laughs> ไปขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ ก็
คันเดียวกันใช่ไหม
ก็
พี่ไหน
ไปแล้ว
ไปเก็บรถเถอะไปด้วยกัน
เออคันเดียวกันคันเดียวกัน
ได้
บอกทางหน่อย
เคเคไปกัน
<laughs> บอกทางหน่อยบอกทางหน่อย
ไปกันเก็บรถ
ไปเกินไหม
เดี๋ยว
ตายเลย
เออแมน แมน
สลบหรือเปล่าคะ
แมนดาวครับตายครับ
เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด G นะได้กดกด G หรือยัง
Oh my god, he's dying. Call nine one one.
What's the number? Really, nigga? What's the number?
ยังครับมันเขียนว่ากดมันเขียนว่ากด H เด้งศพได้คืออะไรครับ
เออลองกดสิคะ
ก็ดีนะครับ
กดได้ค่ะ
โอเคผมเด้ง เนี่ย เออเออโอเคครับตอนแรกก็ไม่สาหัสครับตอนนี้สาหัสแล้ว
แบกไปส่งโรงพยาบาลเลย ไม่ดอก
โอเคครับ
แล้วก็ส่วนอย่าเพิ่งกด G
ครับผม โอเคนั่ง นั่ง ได้ได้ใช้บริการหมอเร็วกว่าที่คิด ไปแล้วเขาไปแล้วนะครับ เอ้ยนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเอาเอาอีกแล้ว
เฮ้ยโดนไปหนึ่งดอก โดนไปหนึ่งดอก
อ่ามาตรงนี้ค่ะมาตรงนี้อุ้ย
เฮ้ย โอ้
เลิกขับรถนะ
ขับรถดุมากเลยครับ
ค่ะคนนี้เขาขับรุนแรง
เขาขับปกติทุกคนวิ่งมาชน
โอ้ขับรถดุมากเลยใช่ครับผมเห็นคนอื่นวิ่งมาชนกันหมดเลยครับ
อ๋อใช่ใช่ อ่ะเห็นตรงนี้ไหมคะ
ผมเห็นคนวิ่งมาชน
อันนี้คือ
เลือกซื้อรถ
ลานรถ
โอเค
มีหมวดหมู่ด้วยค่ะซ้ายบน
โอเค หมวดหมู่สายบนราคาต่ำสุดสามร้อยอ๋อ สูงสุดเท่าไหร่วะ แค่สามร้อยวะหรือเลขมันเกินโผล่มาเท่านี้สามร้อยสามพันวะสามร้อยอ่ะไหนดูทั้งหมดดิ อ่านี่คือไลไซเคิล อ่ามอเตอร์ไซเคิลโอเคมอไซค์มอไซค์มอไซค์ อืม อ๋อก็มีเยอะอยู่นะ มีหลายประเภทอยู่นะ สปอร์ต คุรุมะ รถอะไรอ่ะ อ๋อ ซูเปอร์อะซูเปอร์คืออะไรอะซุปเปอร์คาร์เหรออ๋อซุปเปอร์คาร์ บางคันก็อืมมาจากในเกมปกติ คืออะไรอะ สุภาสุพานนะสุพานคืออะไรวะสุพานหรืออ่านผิด เวทร้อย อืมอันนี้คือรถที่เอาไว้ใช้ขนของหรือเปล่านะน่าจะใช่นะ โอ้ยทำแสนนะ แสน โอ้โหโหโหโอเคเรามีรถเต่านะผมมีรถเต่า ราคาสี่หมื่นนะที่เปิดได้จากกาชา ซื้อจะซื้อคันไหนกันนะครับ
หกหกแสนค่ะหกแสน
หกแสนโอเคครับเก็บได้เยอะยังครับหกแสน
ได้แค่แสนกว่าเองอะ
ได้ อา สามสองแล้ว
ใกล้ความจริงแล้วครับ
ทำงานอะไรอ่ะ ไปไปเดินไปเดินจกปูนเลยไปไป
มี อา สามสอง ด้วยเหรอคันนี้คือ อา สามสอง อ่ะอุ้ยเอาวันเขาเขาขับสกายไลน์นะ อ่าไอสกายไลน์คันนี้ของใครครับเนี่ย ว้าว ว้าวสกายไลน์ เสียงหวอดัง <laughs> เสียงหวอดังตลอดเลยนะเซิร์ฟนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ ตำรวจครับตำรวจ จอดปะวะจอดวะได้ยินปะวะเฮ้ยไม่ได้ยิน <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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 ไอ้นี่ใครเนี่ย ปั่นจักรยานอยู่นะ อ่าสกายไลน์คันนี้ของใครครับเนี่ย
ของเราค่ะ
โอ้โหขับสกายไลน์ด้วย ชื่ออะไรวะคนนี้จำไม่ได้ มิ มิ มิลินเหรอ น่าจะใช่ปะ โอเคเรารอเขานะ ทำอะไรไม่รู้ เขารอเขาจะซื้อรถอะผมมีอยู่ไม่กี่พันเองนะมีอยู่เจ็ดพันแปดนะ มันเอาไปแต่งได้ป่าวะเซิร์ฟนี้ มันเอาไปแต่งได้หรือเปล่าครับ
คะ
มันเอาไปแต่ง
แต่งแต่งได้ค่ะแต่ต้องแต่ต้องรอช่างเข้าก่อน
อ๋อ
จบไหม
จบครับ
ไปจบไหม
ไม่ไม่เขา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 ถามว่าจกปูนคือคือคืออะไรเนี่ยอธิบาย
จกปูน
อธิบายว่าจกปูนคือ
ทำของผิดกฎหมายครับ
อ๋อของผิดกฎหมายครับ
เฮ้ยอะไรอะ
ผมได้ยินเสียงไฟช็อตนะครับ
ได้ยินเหมือนกันค่ะ
เขาโดนยิงปืนไฟฟ้าหรือเปล่าครับ เสียงหวอดังตลอดเลยครับเนี่ยเมืองนี้เมืองเถื่อน อืมว้าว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 
ไปไปจกเลยไหม
ฮะ
ไปจกเลยไหม
วะ
ทำเซิร์ฟอยู่
เขาจะพาไปเขาจะพาไปจกปูนนะ
ทำอะไรนะ
เอาไปทำธุรธุรกิจเถื่อน
เขาเปลี่ยนเสื้อผ้า
เออเออ
อยากเปลี่ยน
แดงอะนะ
เออจะเปลี่ยนไม่ก็จะใช้สีฟ้าไม่ใช่หรอหรือว่ายังไง
เอาสีมืดๆเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจก็เห็น
เฮ้ย
อย่าว่าไง
เฮ้ย
พี่ส้มยังกินขนมไม่หยุดนะพี่ส้ม
จ้า
อันนี้คือเบอร์นี้คิดไว้แล้วว่าถ้าแบบจบปูนนี่ก็คือแบบไม่มีมินิเกมคือจบไปเลยตำรวจมารวบทีเดียว
อืมพี่ไดไปไหนอะ
อยู่กะลาดมันจะไปจกปูน
ไปทั่วคันนี้เหรอ
อืมมันจะไปจกปูน
ขอให้เกม
ปูนใคร
ไปอะไรเรื่องเหรอ
ใครจะแต่งรถซ่อมรถอ๋อโทรเบอร์นี้แต่งรถซ่อมรถ
พี่ไดไง
น่าจะเบอร์ช่าง
ตัวไง
ไอ้เฮียเอ้ยอย่าให้มันขับรถเลยไม่อยากนั่งรถมันกูเกมแน่นอนไม่ต้องสืบ
คือขับรถตำรวจขับได้ขับโจรไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเป็น
ทำไมคะน้องอเล็กซิส
เดี๋ยวนะไม่ไม่คุ้นไม่คุ้นเสียงคนคนหนึ่งไม่คุ้นไม่คุ้นเสียงคนคนหนึ่ง
ทำไมคะคุณไลเนอร์
สวยสวยน้องสวยถีบกระจกถีบกระจกพังร้านถีบกระจก
คนเดียวกันอะไรคุณไลเนอร์
ถีบกระจกร้านแล้วนั่นเขาพังร้านกันแล้วนะ
ได้ได้นี่
ไปดูดิเขาบอกว่าอะไรวะไม่ต้องรีบนะคะรออยู่กาลาดเกตไม่ต้องรีบนะรออยู่เกรดชื่อเขาอะเกรดเดี๋ยวเขาขึ้นรถกันแล้วนะเขาจะจะไปไหนกันวะจะไปไหนกันต่อครับเนี่ย
เอ่อเดี๋ยวคุยกันก่อนนะคะ
ได้ครับจะพาเราไปจกปูน
เหมือนจะขาดคนหนึ่ง
โอเคครับโอเคทุกคนตอนนี้ก็เก็บส้มมาจนเต็มเรียบร้อยแล้วนะผมก็จะออกไปใช้ชีวิตของผมเองแล้วนะทุกคนตอนนี้ผมก็จะบอกลากลุ่มสาวๆแก๊งนี้แล้วนะก็เดี๋ยวถ้าเจอกันในเซิร์ฟก็เดี๋ยวอาจจะมีทักทายช่วยกันบ้างหยอกล้อกันบ้างนะก็เดี๋ยวผมจะรอเขาเอาของไปเอาส้มไปขายก่อนนะเอาส้มไปขายที่เมืองนะผมจะติดรถเข้าไปแล้วผมก็จะบอกลาเขาตรงนั้นนะทุกคนเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็รอเขาขนของใส่รถให้เต็มก่อน ของเต็มรถยังครับ ถามเขาก่อน
ยังค่ะฝากได้นะ
อ๋อครับผมไม่เป็นไรครับ ผม
เหลืออีกร้อยหนึ่งอ่ะ
เหลืออีกร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ
ฝากฝากได้ค่ะฝากได้
อืมผมไม่มีอะไรจะฝากครับ
เอ่อส้มไงคะ
อ๋อผมมีร้อยหนึ่งนะครับพอดีตัวเลย
ได้ได้เอ่อเอาเอามาให้เราแล้วก็ไปเก็บเพิ่มก็ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพอตอน process อะเดี๋ยวเราเอาให้
มันจะไม่กินช่องรถอะครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
จากที่จะได้ตังค์
คือเราก็ขี้เกียจเก็บแล้ว
โอเคอืมกดกดยังไงครับกดกด
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
กดมอบเหรอครับ
เดี๋ยวเราขอเก็บก่อน
ครับผมปีนเลยปีนหลังรถเลยนะ
เอ่อกิฟเป็นไหมคะ
อ่าได้ครับได้เลขห้าสองหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่
หนึ่งร้อยเอาโทษครับอ่าครับ
แล้วเก็บต่อเลยค่ะเก็บสักร้อยยี่สิบก็ได้ร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบแล้วครับได้ครับ
ไป
ครับผม
หายไปไหนวะคนนึง
เย้ฮะเพื่อนเขาหายนะ
แป๊บนะคะ
ครับเกียร์ด้วยนะรถมีปุ่มใส่เกียร์ด้วยอันนี้อยู่เกียร์ตัว N นะเกียร์ว่างขับไปไหน ส่งข้อความมาไหน YouTube มันเข้าทำอะไรได้วะ YouTube เนี่ย อยู่บนรถเล่น YouTube ไม่ได้เหรอ ไอ้อยู่บนรถเล่นโทรศัพท์ไม่ได้เอาได้ละ กดไม่ติด คลิก enter คลิก on screen button ไหนวะคลิกตรงนี้เหรอ YouTube Video ยู อาร์ แอล คืออะไรอ่ะมันใส่ลิงก์ YouTube เปิดข้างในได้เหรอ น่าจะอย่างนั้นนะมันให้ใส่ลิงก์อ่ะ
เอ่อคนขับรถให้เราได้ไหมอ่ะเรากลัวตก map จังเราเปิดเว็บไว้อ่ะ
ได้ครับได้
โอเคค่ะตาม map เลยนะคะ
ได้ครับ รัดเข็มขัดด้วยนะครับ
<laughs> ได้ค่ะ
เออขู่ละขู่ละอ่า ปั๊บขึ้นรถรัดเข็มขัดนะครับ ไปครับไม่ซิ่งครับ ไม่ซิ่ง มันก็ซิ่งไม่ได้มันก็แรงเท่าที่รถมันแรงได้นะโอเค ไป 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 ออน มันมีร้านตัดผมอ๋อร้านตัดผมโอเค ไปไป เปิดเว็บไว้นี่เปิดเว็บเยอะไว้ทำงานนะครับ
ฟังเพลงค่ะ
อ๋อโอเคฟังไปด้วยเล่นไปด้วย
<laughs> ใช่ใช่
ผมผมเห็นในเกมไอ้โทรศัพท์มันมี YouTube อะครับผมกดเข้าไปเมื่อกี้มันให้ใส่ลิงก์ด้วยครับมันใช่มันใช่เอาลิงก์ข้างนอกมาแปะหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ไปได้ค่ะแต่ว่าเปิดโทรศัพท์ค้างมันต้องเปิดโทรศัพท์ค้างไว้
อ๋อ โอเคครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วอะครับ
อะไรนะคะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้ เอ่อตีสองสี่สิบหกค่ะ
ตีสองสี่หกโอเคครับ
อืม เพื่อนเรากำลังคุยกันอุ๊ยโอ้โหลง
คุยว่าอะไรครับ
กำลังคุยกับแอดมินเรื่อง AirDrop ค่ะมัน เหมือนแบบ ไม่ค่อยเข้าใจบางอย่าง
อ๋อโอเค
ใช่ เกมนี้เกมนี้ดราม่าเยอะค่ะเอ้ยด้านขวาค่ะอ่ะเลี้ยวเลี้ยวขวาตรงนี้
<laughs> โอเคครับ
ใช่ใช่เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกค่ะ
เลี้ยวขวาก็เลี้ยวขวาโอเคดราม่าอะไรอะครับ
ใช่ อืมมันมันก็ไม่ไม่เชิงดราม่าแล้วค่ะ
ครับ
แบบ แค่เพื่อนเราแค่ไม่สงสัยเพื่อนเราไม่ได้แบบตั้งใจต้องแบบไม่ได้ตั้งใจแบบจะสร้างดราม่าอยู่แล้ว แค่แบบแนะนำอะไรเงี้ยคือคือจริงๆเราเราก็เคยเปิดประเทศเหมือนกัน
อ๋อแล้ว
ก็เลยแบบอืมอยากแนะนำแล้วก็มีแบบเล่นกันมาเยอะอะไรเงี้ยค่ะตรงกันเลยค่ะตรงเลยรถสีแดง
สีแดงอ๋อโอเคครับ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บรถ
ครับผม
ค่ะไว้เจอกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราออกแล้ว
ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับขอบคุณครับ โอเคทุกคนก็ปิดจ็อบไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ โอเคเขาก็ออกเกมมาแล้วนะก็จบกันด้วยดีนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย